นี่เดี๋ยวเราจะไปดู ที่ประทับของ หลวงปู่วิริยเมฆนะคะ <laughs> ตัวเล็ก ตัวเล็กนะคะ มันจะเป็นสวยงามมากนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมข้างหลังสวยมากนะคะ แล้วก็ข้างหน้านี่นะคะ สวยงามมากเอาภาพมาฝากท่านผู้ชมนะคะใครสนใจอยากจะมาเที่ยวนะคะ Khao Phra Angkhan นะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะทุกท่านก็จะอยู่บนภูเขาหายใจเต็มปอดนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มี แหล่งให้ท่านได้กราบไหว้บูชาแล้วก็ข้างบนก็จะมีตลาดนะคะขาย ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่สร้างขึ้นเองเฉพาะพื้นที่แล้วก็มีผลไม้รากไม้มีอาหารไม่ต้องกังวลนะคะมีห้องน้ำสะอาดนะคะแล้วก็ผู้คนอัธยาศัยงดงามสวยงามนะคะในพื้นที่แถบนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปไหว้เสด็จปู่วิริยเมฆซึ่งถือว่าเป็นเสมาศักดิ์สิทธิ์อย่าลืมอธิษฐานขอพรติดตามอาจารย์ไปด้วยกันค่ะ